สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของตาน้อยนะคะ แต่ก็เหมือนไม่ได้หยุดแล้วค่ะ วันนี้ก็พาตาน้อยมาตัดหญ้าทำความสะอาด พื้นที่ที่เราจะลงแปลงปลูกหญ้านะคะ ก็ฝนไม่ตกมา2 วันแล้วค่ะ ดินเหมือนจะแห้งๆ ก็น่าจะ รถไถน่าจะลงได้อะค่ะ ก็เลยจะมาเคลียร์ความสะอาด ตัดหญ้าเคลียร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ที่สวนที่เราจะปลูกนะคะ ก็ที่ประมาณ1 ไร่นะคะ1 ไร่ถอนมันออกแล้วนะคะ คุณแม่ ว่าจะลงแปลงปลูก หญ้าให้เชอรี่นะคะ เผื่อเอาไว้ให้นางกิน ตอนฉุกเฉินเนาะบางที ตาน้อยแกไม่สบายเป็นไข้เป็นอะไรก็ลำบาก ไม่มีใครไปหาหญ้าให้นะคะ ถ้าเรามีแปลงหญ้าของเราเองมันก็จะง่าย จะได้ตัดใกล้ๆสะดวกอะค่ะ เนื้อที่ก็ประมาณ1 ไร่นะคะ คุณแม่ ก็ที่ก็สะดวกสบายนะคะ ถนนก็ลาดยางนะคะ ลาดยางผ่านเป็นที่ ของติดหมู่บ้าน เป็นที่ว่างของพี่ชายอะค่ะ ที่แกอยู่ชนเนาะแกไม่ได้ทำใหม่ก็เลย ขอแกมาปลูกมันนะคะ ปลูกมันแต่ว่าปีนี้ก็ปรึกษากันกับตาน้อยนะคะ ว่าน่าจะลง หญ้าไว้ให้เชอรี่ จะได้ ตัดง่ายๆเนาะไม่ต้องไปไกล จะได้ หาใกล้ๆ เวลาฉุกเฉินก็จะสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ หาหญ้าให้ได้ ให้นางได้กินง่ายๆ เพราะว่าตาน้อยแกทำงานไม่มีวันหยุดนะคะ คุณแม่ คนอื่นเขาได้หยุดแต่แกไม่มีวันหยุด แกต้องทำงานทุกวัน ต้องออกไปหาหญ้า ไม่งั้นเชอรี่ก็อดหญ้า ก็เนื้อที่ก็ประมาณ1 ไร่นะคะ
ตรงแค่เสานั่น
เนื้อที่ประมาณไร่หนึ่งค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ ถ้าปลูกหญ้าก็กินได้นานค่ะ กินได้นานอยู่ น่าจะเป็นเดือน2 เดือนนู่นแหละค่ะ ก็ถึงตรงสุดเสานี่นะคะ ที่ ก็มาเคลียร์ค่ะ มาตัดหญ้าทำความสะอาด รถไถไถจะได้สวย เวลาปลูกก็จะได้ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกก็จะได้ปลูก หญ้า สะดวกสบายหน่อย จะได้ไม่ค่อยรก ที่ก็ถนนตัดผ่านเลยเนาะตาน้อย สะดวกสบาย ตัดผ่านถนนตัดผ่านจอดรถแล้วก็ ตัดเลยค่ะ
ไม่เอาอีกเหรอ
ตัดหญ้า ก็จะรกๆหน่อยนะคะคุณแม่เดี๋ยววันนี้ก็ ทำความสะอาดนะคะเคลียร์พื้นที่ ถ้ารถไถลงไถได้ก็จะให้ลงไถเลยนะคะ ตาน้อยก็ตัดหญ้า ข้างทางเลยค่ะนี่ วันหยุดแต่ไม่ได้หยุดนะคะวันนี้ ก็จะเคลียร์ให้สะอาด เผื่อรถไถลงก็จะได้ลงได้ง่ายๆนะคะ ก็จะตัด หญ้าทำความสะอาดไปก่อน ก็ว่าจะปลูกหญ้าครึ่งหนึ่งปลูกอ้อยครึ่งหนึ่งนะคะเผื่อเอาไว้ให้นางได้กินเนาะ ปลูกหญ้าไว้ให้นางนะคะ นางจะได้มีกิน ตลอด แต่น้อยก็จะได้สบายหน่อย หา ตัดหญ้าได้ใกล้ๆ แต่บางทีไป หมอนัดเจาะเลือดทีก็ต้องลุกไปตั้งแต่6 โมงเช้าอะค่ะกว่าจะได้กลับก็นู่นแหละบ่าย 2บ่าย 3นู่นแหละค่ะเพราะว่าคนไข้เยอะ มีหญ้าก็จะได้มาตัดหญ้า ตอนเย็นไว้เผื่อเราได้ไปไหนมาไหนก็ อย่างน้อยก็ได้มีหญ้าให้นางกินนะคะ ตัดหญ้า ตัดหญ้า ตัดหญ้าเคลียร์หญ้าเคลียร์พื้นที่นะคะ จะได้ลงแปลงปลูกหญ้าจะให้รถไถเขามาไถ ถ้าลงได้ก็จะลงไวๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกดินน่าจะแห้งน่าจะลงไถได้ เดี๋ยวรถไถมาไถเดี๋ยวจะลงคลิปให้แม่ๆดูนะคะ วันนี้ก็จะทำความสะอาดไปก่อน เคลียร์พื้นที่ไปก่อนค่ะ วันหยุดของเราก็จะประมาณนี้ละค่ะคุณแม่ หยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดนะคะ ต้องทำงานอย่างอื่นไปด้วย เดี๋ยวขอตัวไปช่วยตาน้อยทำความสะอาดก่อนนะคะแม่ๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ